สวัสดีครับ ซี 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 X Snap ครับ รายการที่จะพาทุกคนไปถ่ายรูปนะครับ ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ผมก็กับเจ้า Ricoh จี อาร์ ทรี และเจ้า Canon นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีกล้องตัวใหม่มาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า อ่า ซี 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 Snap เนี่ยจะได้เรื่องแค่ไหน แล้วก็รูปภาพที่ถ่ายออกมาจะสวยแค่ไหนนะครับ รายการนี้ก็จะเน้นรูปเป็นหลักนะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าเราไปถ่ายกันที่ไหนวิวเป็นยังไงนะครับ ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากอาจารย์แก่นนะครับผมไปดูกันครับกับโฟโต้หนึ่งศูนย์หนึ่ง by ซี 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 ครับอ่าครับทุกคนเราเดินทางมาถึงกันที่วัดโบสถ์นะครับ ที่สามโคกปทุมธานีนะฮะนี่ครับอาจารย์อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปหลวงพ่อโสธรนะฮะที่ที่อยู่ที่วัดโบสถ์นะฮะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าเลนส์ที่เรามาเนี่ยยี่สิบสี่เจ็ดสิบห้าสิบอย่างเงี้ยเราจะถ่ายหลวงพ่อมาในแนวไหน แล้วก็เราจะถ่ายการให้อาหารปลาน้องปลาเนี่ยมาเป็น feeling ประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันทุกคนนี่ฮะวันนี้คนละถังพอนะฮะอ่าไม่ได้มานานนะฮะวัดโบสถ์จะอยู่ที่สามโคกปทุมธานีนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยน้องๆปลาเพียบพรั่งมากถังร่วงโป๊กเรียบร้อยเอสก่อนอืมเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะเป็นริโก้นะฮะเดี๋ยวผมจับแคนนอนอันนี้คือปรับเควินคือ
ก็คือค่าแสง
อ่า
เนี่ยมันก็ถ้ามีที่ที่มันเซตมาให้มันก็มีเลยเนี่ยอ่าแสงแดดใช้เคลวินห้าพันสอง
อ่า อ่า
เนี่ยแสงในร่มเจ็ดพันหกพันสามพันสองมันแล้วแต่
แล้วเราต้องปรับทุกครั้งไหม
คือถ้าถ้ายังไม่ช่ำอ่ะก็ auto white balance ได้
อ่า
แต่ถ้าช่ำแล้วก็แนะนำมาตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจะหมุนเองเลย
อ่า
อ่าเดี๋ยวให้ดูความต่าง
อ่า
อ่าไปที่สามพัน
อ่าปรับเป็นเควินสามพันอันนี้ยิงอะไร
ยิงเสานี่เลยเนี่ยเสา
อ่ายิงเสาง่ายๆอ่าอ่าสามพันก็จะฟ้า
ให้เห็นเลย รูปเป็นสีฟ้าอ่า
อ่ามาดูฟ้าฟ้า
อ่าก็ปรับคราวนี้
ให้มาเป็นเจ็ดพันนะเขาบอกในร่ม
เพิ่มขึ้น อ่า
ห้าพันสองห้าพันสามก็ได้
อ่า
อ่า
ปรับอย่างวะอ่า
อ่ายิง
อืมเนี่ย
อ่ารูปที่ได้ก็จะนวลขึ้น
โทนสีเลย
อ่า
มันคือค่าแสงสีอ่ะ
อ่า
อ่าถ้าถ้ามันเพิ่มไปอีกมันก็จะเป็นเหลือง
อ่าแล้วเป็นเจ็ดพัน
อืม มันก็จะเหลืองขึ้นนะ
อ่าได้แสงเย็นอ่าบางคนอาจจะชอบแสงเหลืองก็ได้อ่าแล้วแต่
อืม คือคือ ไอเควินเนี่ยส่วนมากมันจะใช้กับ สภาพแสงที่เราไม่สามารถบังคับได้ สมมติว่าไฟ
อืม
ในงานแม่งไฟเหลืองเยอะ
เหลือง อ่าปรับเควินต่ำอ่า
เราก็ต้องลดเควินลดใช่
เข้าใจได้
เพื่อให้แสงมันหาย
แปลว่าพอสูงปุ๊บเนี่ย เควินมันคือสูง ถ้าถ้าเหลืองปุ๊บเนี่ย มันคือเควินมันสูง
ใช่
เราต้องปรับเควินกล้องกลับมาอ่าโอเค
ให้ลงมาอืม เพื่อดึงดึงแสงสีฟ้ากลับมา
อ่า
อันนี้เป็น white balance
อืม
white balance ก็คือสีโทนสีเลย อันนี้คือ ปรับ mood ของโทนสีภาพเลย
อ่า
ใช่
ปึ๊บ
อืม
นี่ อันนี้เราใช้ fix ห้าสิบนะฮะ ในการยิงไปหา เอ่อหลวงปู่ทวดนะฮะ ภาพที่ได้ก็จะเป็น
ประมาณนี้
อืม
อันนี้คือห้าสิบที่ไปไกลๆ
อ่าอย่างนี้คือตั้ง ตั้งไว้
อ่ะสมมติเนี่ยอันนี้สูงสุดมันสามสิบ
เท่าไหร่ได้ อ่าสามสิบของแมนนวล
อืม ใช่ของที่มันจะจับให้เราเองอ่ะ
ที่มันจะรับแสง ได้
อืม แต่คือสามสิบนี้เราก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่สามสิบวิอ่า
สามสิบวิ แต่ถ้าชัตเตอร์บีอ่ะเรา ส่วนมากจะใช้สายลั่น
อ่า
กดสายลั่นตั้งขาตั้ง กดชึบ หนึ่งสองสามสี่ปล่อยเองอะไรเงี้ย
อ่าคราวนี้มาดูวิธีการ ถ่ายรูปแบบ ห้าชัตเตอร์สิบชัตเตอร์อ่าอ่ารัวๆ
รัวๆ อืม
เราก็ต้องเซตค่ายังไง
ก็เลยตรงนี้ แล้วก็มาที่อันนี้
ถ่ายอ่า
อันนี้คือภาพเดียวอันนี้คือ High Speed Shutter อันนี้คือ
อ่าภาพเดียว อ่า speed shutter คือ
ก็คือถ่ายแบบเร็วที่สุดเท่าที่กล้องจะทำได้
ก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนเราเพื่อเหมือน speed shutter แหละแต่แบบมันปั๊บอย่างนี้เลยไม่รู้
คือ
อ่าอ่าสมมติเราตั้ง speed shutter ได้เต็มที่พันห้า
อ่า คือ High Speed Shutter มันแล้วแต่รุ่นกล้อง
อ่า
กล้องโปรสูงๆเลยมันสามารถลั่นได้แบบ อาจจะสามสิบรูปต่อต่อหนึ่งการกดหนึ่งทีอะไรเงี้ยพืดไปเลยเงี้ย
อ่า
อ่าถ้าอย่างนี้ก็คือ
เปิด อ๋อแต่คือ
อืม มันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆเลย
แต่คือเราไม่ต้องอยู่กับที่ก็ได้อย่างนี้
ไม่จำเป็นแค่สมมติว่าคุณกำลังถ่าย
อ่า กีฬา
แข่งม้า
อ่า
ที่ม้ามันวิ่งอยู่คุณก็ปัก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 
อ่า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 แล้วมันจะโฟกัสไหม
ตาม มันก็จะโฟกัสตามที่เราเลือก
ตอนแรก
ใช่สมมติว่าคุณเล็งเนี่ยมาแล้วเนี่ยมันเล็งมา
สมมติเรา
มันก็ไปเลย
คือพูดง่ายๆคือเราก็เอาโฟกัสเนี่ยตามไอ้ subject นั้นไป
ตาม ใช่
อ่า
ตัวนี้รัวสุดได้แค่นี้
อ๋ออ๋อไอ้ที่เขาแล้วที่เขาถ่ายแบบทีเดียวแต่ว่าเป็น moment ที่อยู่กับที่อ่ะเช่นกอล์ฟ
อืม
ถูกไหมอ่ะสวิงปุ๊บเนี่ยก็คือใช้อันนี้แหละ
เริ่มเลยปุ๊บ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 ตั้งแต่คุณเนี่ยคือคือสมมติคุณเริ่มปุ๊บเขาซัดมาแล้วปุ๊บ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 ไปเลย
อ่า ปักเลย อ่า อ่าอ่าแล้วมัน
เราก็ไปเลือกเอา
แล้วมันสูงสุดได้เท่าไหร่ของอันนี้ก็คือเลือกอันที่สองถูกไหม
อืม
เลือกอันที่สอง
อันนี้ถ้าจะไม่ผิดมัน ไม่กี่รูปหรอกแปดเก้ารูป
อ่าอ่าเดี๋ยวนี้มันมียุคใหม่มียี่สิบ
มันแล้วแต่กล้องไง
อ่าใช่ยุคใหม่มียี่สิบแต่ครั้นี้
ถ้าเป็นเป็นกล้อง action มันก็จะทำได้เยอะ
อ่านะครับนี่ก็คือการใช้ อ่า speed shutter ในการถ่ายรูป นะครับให้มัน ไวขึ้นนะครับหรือว่าได้หลายภาพแล้วก็โฟกัสตามสิ่งของที่เราจะถ่าย ภาพแบบ นี่จะได้ไหม
เอาเรื่อง
ทำไมจำค่าเดิมวะ
ก็เป็นเรื่องที่ถูก
แปดร้อยห้าสิบเก้า เขาบอกว่ากล้องเนี่ยมันไม่ยากนะครับผมอาจารย์ผมบอกอาจารย์แก่นว่าแต่ว่า มันยากตรงอุปกรณ์นั่นแหละ
ถ่ายรูปมันมันไม่ยากมันอยู่มันอยู่แค่สองอย่างที่ที่ผมคิดว่านะ
อ่า ครับ ครับ ก็คือ
หลักๆก็คือราคาของอุปกรณ์ กับ มุมมององค์ประกอบ
อ่า มุมมอง
ถ้าจัดองค์ประกอบเป็นก็ถ่ายสวยได้
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดอยุธยาครับเราจะไปกันที่วัดมหาธาตุวัดนี้นะฮะก็จะเป็นวัดที่ถ้าหลายๆคนเคยเห็นใน รูปต่างๆหรือว่าการท่องเที่ยวของอยุธยาเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามีเศียรพระนะครับอยู่ในต้นไม้นะครับผมซึ่งก็จะมีในโบสถ์ด้วยที่ที่มีเศียรพระอยู่ในต้นไม้เหมือนกันนะที่นี่ก็จะเป็นที่ไฮไลท์ครับวัดมหาธาตุที่จังหวัดอยุธยาครับ ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ศาลา อยุธยาฮะ ตอนนี้เราก็มาทานข้าวกันนะครับนี่ จะเรียกว่ามาทานข้าวเรียกว่ามา
เราหามุมถ่ายรูป
หามุมถ่ายรูปอุ้ย ไปเดี๋ยวเราไป เข้าไปห้องอาหารกัน Riverfront Restaurant Rooftop ไม่รู้ขึ้นทางนี้ป่ะ น่าจะขึ้นทางนี้ กันมาเยือนนะสแนป อ่า ไปเนี่ยเดี๋ยวโซนนี้ก็จะเป็นแบบโซนที่เขาถ่ายรูปกัน นี่ นะครับแล้วนี่ก็จะเป็น โซนที่เขาแบบ ปัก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 กันนะอาจารย์ เป็นเหมือนกับอุโมงค์ อิฐหินนะฮะเอาหินแดงที่เหมือนกับ สมัยอยุธยา ตอนนี้ห้าโมงสามสิบเจ็ดครับ กับวิว พระเจดีย์ด้านหลังนะฮะแล้วก็
แล้วผมถามนิดนึงครับ ไฟฝั่งตรงข้ามเขาจะเปิดกี่โมง
ประมาณหกโมงครึ่งค่ะ
อ่าโอเคกินพอดีรู้เรื่อง อ่าเราอยู่กันที่ศาลา อยุธยานะครับน่าจะเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในอยุธยาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะ ก็เห็นวิวฝั่งโน้นส่วนใหญ่คนก็มาถ่ายวิวฝั่งโน้นกับ อิฐแดงประตูทางเข้าข้างหน้า ไปเดี๋ยวสั่งอาหารนะ เรียบร้อยครับทุกคนเราถ่ายรูปกันนะครับกับอาจารย์เรียบร้อยวันนี้นะครับเราได้ปรับทุกอย่างแล้ววันนี้ที่เพียงพอที่จะ ถ่ายรูปหนึ่งใบนะฮะดังนั้นเนี่ย วันนี้เรา ได้ทำการดัน ไอ เอส โอ ดันนู่นดันนี่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์นะฮะที่ ให้ เขาเรียกอะไรให้ความรู้นะฮะให้ความรู้ในการถ่ายรูปวันนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูทริปหน้าว่าอาจารย์จะพาไปถ่ายรูปที่ไหนอีก
ครับ
เดี๋ยวมีเลนส์อะไรเพิ่มเพิ่มมาอีกเดี๋ยวดูด้วย นะ
เดี๋ยวทริปหน้าหา นางแบบนะ
อ่าโอเคเรื่องใหญ่เลยคันนี้
เป็นเรื่อง
<laughs> โอเคครับผม อย่าลืม กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับ รายการแก่นมาเยือน
เฮ้ย
<laughs> โอเค บ๊ายบาย